วัดพระสิงห์เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1888 ผู้สร้างคือพญาผายูกษัตริย์ผู้ครองเมืองเชียงใหม่ในสมัยนั้น เพื่อเป็นที่บรรจุอัฐิของพระยาคำฟูผู้เป็นราชบิดา วัดพระสิงห์นี้แต่เดิมนั้นชื่อว่าวัดลีเชียงพระ ซึ่งแปลว่าวัดตลาดเมือง เพราะที่หน้าวัดมีตลาดให้ชาวบ้านทำมาค้าขายทำมาหากินกัน การต่อมาถึงปีพ.ศ. 1943 พญาแสนเมืองมากษัตริย์ผู้ครองเมืองเชียงใหม่อีกพระองค์หนึ่งได้ยกทัพไปตีเมืองเชียงราย ได้พบพระพุทธรูปงามสำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณวัดลีเชียงพระให้ประชาชนชาวเชียงใหม่ได้กราบไหว้บูชา และด้วยเหตุที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐาน ชาวเมืองเชียงใหม่จึงนิยมเรียกชื่อวัดแห่งนั้นว่าวัดพระสิงห์ ชื่อเดิมคือวัดลีเชียงพระจึงถูกลืมเลือนไปกลายเป็นวัดพระสิงห์แทน การต่อมาเวลาได้ผ่านพ้นไปอีกถึงช่วงปีพ.ศ. 2101 ถึง 2317 เมืองเชียงใหม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพม่า ประชาชนในเชียงใหม่ถูกกวาดต้อนไปอยู่เมืองพม่าบ้าง อพยพหนีไปบ้าง บ้านเมืองระส่ำระสายไร้ความสงบสุข วัดพระสิงห์ซึ่งแต่เดิมเคยรุ่งเรืองเป็นวัดกษัตริย์สร้างจึงขาดการบูรณะขาดการดูแลถูกปล่อยทิ้งให้เป็นวัดร้างถูกต้นไม้ปกคลุมอยู่กลางเมืองมานานนับร้อยปี องค์พระวิหารหลวงพระเจดีย์ก็เก่าผุพังชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ลุถึงกาลสมัยของท่านเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเมืองเชียงใหม่พระองค์สุดท้ายท่านเจ้าแก้วนวรัตน์ทรงเล็งเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์สำคัญของวัดพระสิงห์ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่แต่โบราณนานมา ท่านจึงได้ทรงปรึกษากับเจ้าดารารัศมีซึ่งมีเชื้อสายเป็นพระญาติกันและข้าราชการในเมืองเชียงใหม่เพื่อหาทางบูรณะซ่อมแซมวัดพระสิงห์ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าดารารัศมีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ต่างเห็นด้วยและเกิดศรัทธาตาม เจ้าแก้วนวรัตน์ทรงตรัสว่า ท่านทั้งหลายการบูรณะซ่อมแซมวัดพระสิงห์ต้องใช้เงินค่าวัสดุค่าไม้ค่าปูนค่าเหล็กค่ากระเบื้องและค่าจ้างช่างเป็นจำนวนมากลำพังเงินงบประมาณของทางราชการเราคงจะไม่พอแน่นอนพวกเราจะทำประการใดดีงานใหญ่อย่างนี้จึงจะสำเร็จได้โดยเร็ว ในที่ประชุมวันนั้นต่างมีความเห็นตรงกันว่าหากจะให้สำเร็จได้โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณของทางราชการซึ่งมีน้อยก็ควรจะต้องอาศัยแรงศรัทธาของสาธุชนชาวเมืองเชียงใหม่ล้านนาทั้งหลายได้ช่วยกันบริจาคช่วยกันเป็นเจ้าภาพซึ่งผู้ที่จะสามารถเป็นต้นศรัทธารวมศรัทธาของสาธุชนชาวล้านนาเชียงใหม่ได้นั้นก็เห็นจะไม่มีใครเกินกว่าท่านเจ้าตนบุญครูบาศรีวิชัย หากได้ท่านมาเป็นต้นศรัทธานำพาทำแล้วไซงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ไปนิมนต์ท่านครูบาศรีวิชัยมาเป็นประธานจัดหาทุนเถิดพระเจ้าข้า เมื่อในที่ประชุมต่างเห็นพ้องต้องกันเจ้าแก้วนวรัตน์พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการจึงเดินทางไปกราบนมัสการท่านครูบาศรีวิชัยซึ่งขณะนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบ้านปางอำเภอลี้จังหวัดลำพูนโดยได้พากันไปกราบนิมนต์ท่านว่า นมัสการท่านครูบาพวกเขาชาวเชียงใหม่มีศรัทธาอยากจะบูรณะวิหารหลวงวัดพระสิงห์กลางเมืองให้รุ่งเรืองไว้เป็นที่กราบไหว้บำเพ็ญบุญของสาธุชนเป็นศักดิ์เป็นศรีของเมืองเชียงใหม่ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปเป็นผู้นำพาบูรณะด้วยเถิดจงโปรดได้สงเคราะห์พวกเฮา ลำดับนั้นท่านครูบาศรีวิชัยยังไม่รับนิมนต์ท่านตอบว่า เจริญพรท่านเจ้าเมืองอาตมาภาพก็เห็นดีด้วยกับศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายขอเวลาอาตมาสักประมาณ7 วันก่อนให้อาตมาได้พิจารณาดูว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่หากเหล่าเทพยดาทั้งหลายช่วยเหลืออาตมาก็จะรับเป็นเจ้าภาพนำพาแต่หากเห็นว่าเหล่าเทพยดาไม่สนับสนุนอาตมาก็จะไม่รับนิมนต์เพราะเป็นงานใหญ่ เจ้าแก้วนวรัตน์และข้าราชการเมืองเชียงใหม่จึงเดินทางกลับและรอฟังข่าวอยู่ด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง เมื่อคณะของเจ้าแก้วนวรัตน์เดินทางกลับเชียงใหม่แล้วท่านครูบาศรีวิชัยจึงได้อธิษฐานจิตเสี่ยงบารมีแผ่เมตตาพรหมวิหารแก่เหล่าเทพยดาอารักษ์ทั้งหลายด้วยพลังแห่งพระโพธิสัตว์บารมีของท่านทันที ครั้นกาลเวลาผ่านไปครบตามกำหนดเจ้าแก้วนวรัตน์ก็ทรงเดินทางมาขอรับฟังคำตอบตามที่นัดหมายกันไว้ซึ่งครั้งนี้ท่านครูบาศรีวิชัยได้กล่าวกับเจ้าเมืองเชียงใหม่ว่า เจริญพรอาตมาภาพขอรับนิมนต์ขอท่านมหาบพิตรจงไปเป่าประกาศเถิดว่าอาตมารับเป็นประธานในการบูรณะซ่อมแซมวิหารหลวงวัดพระสิงห์นับแต่นี้เป็นต้นไป เจริญพร สาธุพระคุณเจ้าสาธุโยมดีใจเหลือเกิน เจ้าแก้วนวรัตน์ประนมมือน้อมนมัสการท่านครูบาศรีวิชัยด้วยความยินดีปรีดาและนับแต่วันนั้นข่าวก็ขจรกระจายบอกต่อๆกันไปปากต่อปากอย่างรวดเร็วไปทั่วเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายและเมืองแม่ฮ่องสอนว่า พวกเฮาทั้งหลายเจ้าตนบุญครูบาศรีวิชัยท่านจะนำพาสาธุชนบูรณะสร้างพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์กลางเมืองเชียงใหม่ใครอยากร่วมบุญอยากทำบุญกับท่านก็ไปช่วยกันเนอะไปช่วยกันตามกำลังศรัทธา ปีนั้นตรงกับปีพ.ศ. 2467 กองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงได้นำสินค้าของป่าจากแม่ฮ่องสอนไปส่งขายที่กาดหลวงเชียงใหม่หลังจากขายสินค้าหมดแล้วเขาได้ยินข่าวเล่าลืออันเป็นมงคลนั้น นายฮ้อยหนุ่มบังเกิดความยินดีศรัทธารำพึงอยู่ในใจของตนว่า นาน 3-4 ปีแล้วหนอที่ไม่ได้พบเห็นท่านครูบาศรีวิชัยพบท่านครั้งสุดท้ายที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งเมืองฮอดกลางดงวันนี้เป็นบุญเหลือเกินที่ได้ยินข่าวของท่านท่านมาเป็นประธานบูรณะวัดพระสิงห์ไม่ไกลจากที่นี่ เราจะไปกราบนมัสการท่านและร่วมทำบุญ คิดดังนั้นแล้วส่างอุ่นเปิงก็รีบเดินทางไปยังวัดพระสิงห์ทันทีครั้นเมื่อไปถึงเขาก็ต้องอัศจรรย์ใจเมื่อได้เห็นผู้คนจำนวนมากทั้งชายหญิงชาวล้านนาชาวกะเหรี่ยงชาวไทยใหญ่ชาวมอญชาวดอยคือม้งมูเซอร์ลีซอสารพัดเผ่าหลั่งไหลกันมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนนับร้อยๆที่มาตามลำพังเช่นเขาก็มีมาเป็นกลุ่มเป็นคณะก็มีผู้คนเหล่านั้นนำเงินทองข้าวของข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างเป็นจำนวนมากหลายกลุ่มหลายคณะเมื่อบริจาคเงินแล้วก็ยังมีจิตศรัทธาสละกำลังกายช่วยกันถากถางปรับพื้นที่บ้างก็ขนหินขนทรายบ้างก็ขุดหลุมสำหรับตั้งเสาพระวิหารหลวง ทุกๆคนต่างช่วยกันขมีขมันด้วยความเต็มอกเต็มใจส่างอุ่นเปิงเห็นแล้วก็ยิ่งทวีจิตศรัทธาเป็นล้นพ้นเขาน้อมเอาเงินส่วนตัวของเขาจำนวน100รูปีเข้าไปถวายแด่ท่านครูบาศรีวิชัยด้วยความเคารพศรัทธา ไม่สูงค่าท่านครูบาที่เคารพ เฮาส่างอุ่นเปิงเดินทางมาจากเมืองแม่ฮ่องสอนขอร่วมทำบุญใหญ่ร่วมบูรณะวิหารหลวงวัดพระสิงห์กับท่านข้าอ้อ ไม่สูงค่าเจริญพรโยมส่างอุ่นเปิง อาตมาจำโยมได้เคยพบกัน2 หนแล้วครั้งแรกที่วัดป่ากล้วยและครั้งสุดท้ายที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งเมืองฮอดเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาอยู่ลีกินหวานหนอโยมส่างอุ่นเปิงอาตมาขออนุโมทนาต่อบุญกุศลของโยมขอให้มีความสุขความเจริญเถอะเฮาทั้งสองได้ทำบุญร่วมกันมา3 หนแล้วอาตมาขอบใจแล้วนี่โยมจะกลับแม่ฮ่องสอนเมื่อใดหนอ ท่านครูบาศรีวิชัยเอ่ยถามทักทายด้วยความเมตตาปราณี ท่านครูบาเฮายังไม่กลับดอกเฮาจะอยู่ช่วยท่านสละแรงกายของเฮาบูรณะวัดนี้เป็นเวลา3 วันพอครบ3 วันแล้วเฮาจึงจะเดินทางกลับข้าอ้อ สาธุโยมส่างอุ่นเปิงขออนุโมทนางั้นขอให้โยมไปเลือกดูเอาเถอะว่าจะช่วยตรงจุดใดทุกๆจุดทุกๆงานล้วนเป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น ท่านครูบาผู้ทรงคุณแนะนำ ส่างอุ่นเปิงก้มกราบท่านแล้วไปช่วยขุดหลุมตั้งเสาพระวิหารหลวงร่วมกับสาธุชนชาวกะเหรี่ยงจากเขตเมืองฮอดและสาธุชนชาวเหนือในเวียงเชียงใหม่ผลัดเปลี่ยนกัน ส่างอุ่นเปิงเงื้อจอบขุดลงไปขุดลงไปด้วยใจศรัทธาขุดไปพลางภาวนาไปพลางว่า พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เสาพระวิหารมีหลายเสาหลายหลุมทุกๆคนช่วยกันขุดขุดขุดแล้วก็ขุดใครเหนื่อยก็นั่งพักพอหายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาขุดต่อไม่ย่อท้อเพราะต่างปลื้มอกปลื้มใจต่อการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ของตน เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นเห็นจะได้สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นขณะที่นายฮ้อยหนุ่มกับสาธุชนซึ่งเป็นผู้ชายชาวกะเหรี่ยงและชาวเมืองเชียงใหม่อีก 4-5 คนกำลังช่วยกันขุดหลุมขนดินขึ้นมาอยู่นั้นพลันจอบเหล็กของเขาก็ขุดไปกระทบกับบางสิ่งบางอย่างที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินอย่างบังเอิญทุกคนต่างพากันประหลาดใจว่าเป็นเหล็กอะไรจึงช่วยกันขุดขุดโดยรอบแล้วงัดยกขึ้นมาโอ้สิ่งที่ได้เห็นนั่นเป็นหีบเหล็กเก่าคร่ำคร่าใบหนึ่งเป็นหีบสมัยโบราณอายุคงจะนานนับร้อยปีทีเดียว มาดูแล้วมาดูนี่เป็นหีบอะไรฝังอยู่ใต้พื้นดิน ผู้ที่ร่วมกันขุดต่างร้องบอกกันส่างอุ่นเปิงกับผู้ชายชาวกะเหรี่ยงอีกคนช่วยกันเอาเหล็กแฉลงงัดงัดจนฝาหีบเหล็กใบนั้นเปิดออกทันทีที่ฝาหีบเปิดหลายคนที่มุงดูอยู่ต่างก็ตะลึงแลอุทานร้องว่า ทองคำแผ่นทองคำทั้งนั้น การขุดพบหีบบรรจุแผ่นทองคำมูลค่ามหาศาลสร้างความตื่นเต้นอัศจรรย์ใจกันไปทั่วเมื่อนำหีบใส่ทองคำใบนั้นไปถวายท่านครูบาศรีวิชัยแล้วท่านดูแล้วท่านก็อนุโมทนาขึ้นณที่นั้นว่า สาธุญาติโยมทั้งหลายบัดนี้เหล่าเทวาอารักษ์ได้สนับสนุนช่วยเหลือข้าบูรณะพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์แล้วขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงสบายใจเถิดบุญใหญ่ของพวกเฮาครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ส่างอุ่นเปิงนั้นขนลุกสู้ชูชันไปทั่วร่างและกัลยาณมิตรอีก5 คนเป็นผู้ขุดหลุมไปพบเจอหีบสมบัติทองคำอันล้ำค่าอีก2 วันต่อมาเขาได้ทราบว่าทองคำในหีบใบนั้นมีมูลค่ามหาศาลน้ำหนักรวมถึง360 บาททีเดียว ท่านครูบาศรีวิชัยจึงมอบให้คณะกรรมการนำไปขายนำเงินมาเป็นค่าก่อสร้างพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์ทั้งหมดทั้งสิ้น ชาวเมืองเชียงใหม่ทั้งหลายเมื่อได้ยินข่าวก็ต่างเล่าลือกันไปทั่วเมืองว่า เทวดาบันดาลให้คนขุดพบทองคำเป็นค่าบูรณะพระวิหารหลวงแล้วสาธุสาธุ และนับแต่บัดนั้นผู้คนต่างก็พากันหลั่งไหลกันมาร่วมบริจาคช่วยบูรณะก่อสร้างพระวิหารกันเนืองแน่นไม่เว้นแต่ละวัน ส่างอุ่นเปิงช่วยขุดหลุมตั้งเสาพระวิหารอยู่3 วันจึงกราบนมัสการลาท่านครูบาศรีวิชัยนำกองวัวต่างซึ่งรอคอยอยู่เดินทางกลับคืนสู่เมืองแม่ฮ่องสอน ขากลับจากการขายสินค้าเที่ยวนี้ส่างอุ่นเปิงอิ่มอกอิ่มใจมากบุญกุศลจากการบริจาคเงิน100 รูปีและการเสียสละกำลังกายด้วยจิตศรัทธาร่วมบุญบูรณะวัดพระสิงห์กับท่านครูบาศรีวิชัยเปี่ยมล้นผ่องใสดังดวงแก้วมณีโชติเต็มดวงใจของเขาอย่างหาประมาณมิได้ วันหนึ่งขณะที่กองวัวต่างของเขารอนแรมมาตามเส้นทางได้ประมาณ7 วันถึงดงดอยเขตเมืองฮอด เขาได้หยุดค้างแรมที่ริมห้วยชายดงไม่มีบ้านไม่มีเรือนผู้คนอยู่เลยรอบๆบริเวณมีแต่ป่าเขาลำเนาไพรสงบสงัดวังเวง ตกดึกสงัดผู้คนในกองวัวต่างทุกคนพากันหลับไหลด้วยความเหนื่อยอ่อนยามข้างกองไฟสองคนก็หลับไม่มีใครรู้สึกตัวกันเลยหลับสนิทกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นมีเพียงส่างอุ่นเปิงเท่านั้นที่รู้สึกตัวเพราะได้ยินเสียงลึกลับของผีป่าหลายตนกรีดร้องดังโหยหวนแว่วมาแต่ไกลในความมืดใต้แสงดาวเสียงนั้นดังบาดจิตบาดใจเยือกเย็นจนขนลุกซู่กรูเกลียวนายฮ้อยหนุ่มจึงลุกออกจากกระโจมจ้องมองไปทางเสียงลึกลับเหล่านั้นเขาได้เห็นผีป่า 4-5 ตนมีทั้งชายและหญิงยืนโงนเงนอยู่นอกเขตหลักมนอาคมท่ามกลางความมืดสลัวตัวของพวกมันสูงผอมมีเพียงหนังเหี่ยวแห้งหุ้มกระดูกบางตนก็เปลือยเปล่าไปทั่วร่าง บางตนมีเพียงผ้าเก่าขาดกระรุ่งกระริ่งสวมใส่อยู่ทุกๆตนล้วนมีสภาพที่น่าสมเพชเวทนาทุกหนักแสนสาหัสด้วยกันทั้งสิ้นผีป่าที่น่าสังเวชเหล่านั้นเมื่อได้เห็นส่างอุ่นเปิงพวกมันก็ลดรูปร่างที่สูงชะลูดราวกับต้นตาลให้ต่ำลงต่ำลงจนเหลือขนาดเท่ากับคนธรรมดาแต่รูปร่างหน้าตาผมเผ้ายังคงน่าสังเวชเป็นเปรตผีอยู่เช่นเดิม พวกมันพากันประนมมือพูดพลางสะอื้นพลางด้วยความทุกข์ทรมานว่า ท่านผู้มีบุญจงได้โปรดช่วยสงเคราะห์พวกเขาด้วยเถิดพวกเขาเป็นผีป่ารับกรรมอดอยากหิวโหยเดินวนเวียนอยู่ในป่ามืดแห่งนี้มานานหลายสิบปีแล้วน้ำสักหยดข้าวสักคำไม่เคยตกถึงท้องหิวเหลือเกินได้โปรดช่วยพวกเขาด้วยท่านผู้มีบุญ ส่างอุ่นเปิงได้เห็นและได้ยินเสียงผีป่าห้าตนพูดขอร้องเช่นนั้นเขาจึงได้เอ่ยถามว่า พวกท่านรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นผู้มีบุญท่านรู้จักเรามาก่อนหรือ ผีป่าเหล่านั้นก็พากันสะอื้นให้พูดตอบว่า พวกเขาไม่รู้จักท่านมาก่อนหรอกตลอด80 ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยมองเห็นแสงสว่างในป่าบริเวณนี้เลยมีแต่ความมืดมน แต่คืนนี้พวกเขากลับมองเห็นเขาได้เห็นแสงแห่งบุญของท่านแผ่ไปทั่วราวกับแสงแห่งดวงจันทร์ในคืนเพ็ญ พวกเขาได้เห็นแล้วจึงพากันเดินตามแสงบุญนี้มาจนพบกับท่านท่านเอ๋ยท่านผู้มีบุญจงได้โปรดช่วยเหลือพวกเขาด้วยเถิดอุทิศบุญของท่านให้พวกเขาบ้างโปรดจงเมตตาโปรดจงเมตตา ผีป่าทั้งห้าตนคร่ำครวญวิงวอนแล้วพากันร่ำไห้ ส่างอุ่นเปิงเห็นแล้วได้ยินแล้วก็บังเกิดความเวทนายิ่งนักเอ่ยถามขึ้นอีกว่า พวกท่านเป็นใครมาจากไหนจึงมาเกิดเป็นผีป่าหิวโหยอยู่ในดงแห่งนี้ เฮาเป็นชาวบ้านชาวดอยอยู่ชายป่าแถวนี้แหละท่านผู้มีบุญแต่พวกเฮายามมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำทานการกุศลเลยได้แต่หาอยู่หากินไปวันๆพอสิ้นชีวิตแล้วจึงได้มาบังเกิดเป็นผีป่าอดอยากเดินหลงวนเวียนอยู่ในดงนี้หาทางออกไม่ได้หิวโหยทุกข์ทรมาน ช่วยด้วยโปรดช่วยเหลือพวกเฮาด้วย ส่างอุ่นเปิงเมื่อทราบความเป็นมาของผีป่าเหล่านั้นแล้วจึงพูดขึ้นอย่างเมตตาว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้พวกท่านจงพากันตั้งอกตั้งใจอนุโมทนาบุญเถิดเรามีบุญใหญ่จะอุทิศให้บุญของเรามีสองประการคือ 1. บุญถวายปัจจัย100 รูปีเป็นค่าบูรณะวิหารหลวงวัดพระสิงห์ 2. บุญอุทิศกำลังขุดหลุมตั้งเสาพระวิหารหลวงของวัดพระสิงห์เป็นเวลา3 วันบุญทั้งสองประการนี้เราน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาด้วยเถอะเราขออุทิศให้กับพวกท่านทั้งหมดทั้งสิ้นขอพลังแห่งบุญนี้จงช่วยให้พวกท่านหลุดพ้นจากความทุกข์และประสบกับความสุขโดยเร็วพลัน ส่างอุ่นเปิงประนมมือมั่นระหว่างอกพูดอธิษฐานจิตอุทิศบุญให้ด้วยความเมตตากรุณาเต็มอกเต็มใจ พอสิ้นคำอธิษฐานอุทิศของเขาผีป่าห้าตนก็พากันประนมมือสาธุการว่าสาธุ สาธุ สาธุ พร้อมกันด้วยความยินดีแล้วฉับพลันทันใดนั้นปาฏิหาริย์แห่งบุญอันมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นร่างร้ายที่ผายผอมซูบโซเปล่าเปลือยมีแต่หนังหุ้มกระดูกของผีป่าทั้งห้าก็กลับกลายเปลี่ยนแปลงไปในชั่วพริบตากลายเป็นร่างที่สมบูรณ์ผ่องใสเอิบอิ่มขึ้นในทันทีมีเสื้อผ้าใหม่สวมใส่กันทุกๆตน โอ้ พ้นแล้วพ้นแล้ว ดีใจเหลือเกินดีใจเหลือเกิน ขอบพระคุณท่านผู้มีบุญที่ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือพวกเฮา ผีป่าพ้นกรรมทั้งห้าพากันอุทานด้วยความยินดีอย่างเหลือล้น ส่างอุ่นเปิงเองก็ปลาบปลื้มใจพลอยยินดีไปกับพวกเขาด้วยเช่นกัน ท่านผู้มีบุญ พระคุณของท่านล้นเหลือ หากไม่ได้ท่านช่วย พวกเฮาคงทุกข์ทรมานไปอีกยาวนาน ท่านเอ๋ย ท่านชื่ออะไรหนอ โปรดบอกชื่อของท่านให้พวกเฮาฮู้ เฮาจะจดจำชื่อของท่านจารึกไว้ในดวงใจ เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้พวกเฮาได้พบท่าน ตอบแทนบุญคุณของท่าน ได้เกิดเป็นกัลยาณมิตรของท่านทุกภพทุกชาติ เราชื่อสางอุ่นเปิง ท่านทั้งหลาย เราอุทิศบุญให้ท่านด้วยจิตเมตตาไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไปเถอะ พวกท่านจงพากันไป หากไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ก็จงภาวนาว่าพุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา ด้วยพลังแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ จะนำพาท่านไปในทางแห่งสุคติ ท่านจงภาวนาเถิด ส่างอุ่นเปิงแนะนำสั่งสอนอีกด้วยความกรุณา สาธุ ท่านส่างอุ่นเปิง สาธุ ดวงวิญญาณผีป่าที่เพิ่งพ้นกรรมด้วยแรงบุญทั้งห้า น้อมไหว้แล้วก็ต่างประนมมือภาวนาตามที่ส่างอุ่นเปิงแนะนำ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา บัดดลนั้นร่างของพวกเขาก็ปรากฏเป็นแสงประกายวูบวาบวูบวาบเจิดจ้าระยิบระยับเลื่อนลอยสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนประดุจดวงดาวที่สุกสกาว ขอบพระคุณ ขอบพระคุณท่านส่างอุ่นเปิง พวกเขาจะจดจำพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านไว้ ชั่วกาลนิรันดร์ เสียงอากาศเทวดาทั้งห้าตนดังแว่วมาจากท้องฟ้าที่พร่างพราวด้วยแสงดาว นายฮ้อยหนุ่มยืนนิ่งแผ่เมตตาจิตพูดดังๆขึ้นณที่นั้นอีกว่า ท่านทั้งหลายเอ่ย หากใครเป็นทุกข์เดือดร้อนและต้องการบุญ จงมาอนุโมทนาบุญเอาเถิด เราขออุทิศให้ทั้งหมดทั้งสิ้น อธิษฐานจิตแผ่เมตตาไปดังนั้นแล้ว เขาก็กลับเข้ากระโจม เอนกายลงนอนตะแคงขวา ภาวนาว่าพุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา แล้วหลับไป ปีต่อมา พ.ศ. 2468 ส่างอุ่นเปิงได้เดินทางกลับไปยังวัดพระสิงห์อีกครั้ง เมื่อไปถึงเขาได้พบกับภาพที่น่าปลื้มปิติใจ พระวิหารหลวงหลังใหญ่มหึมา รูปทรงสถาปัตยกรรมล้านนา กว้าง 24 เมตร ยาว 46 เมตร ผนังและเสาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เครื่องบนเป็นไม้สักทองล้วน หลังคามุงกระเบื้อง มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์มีมุกหน้ามุกหลัง ด้านหน้ามีประตู3ประตู ด้านข้างมีหน้าต่างด้านละ5ช่อง งดงามวิจิตรได้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยบารมีแห่งท่านครูบาศรีวิชัย ส่างอุ่นเปิงไปกราบนมัสการท่านครูบาผู้ทรงคุณซึ่งยังคงอยู่ที่วัดพระสิงห์ นำน้ำผึ้งป่าและผลไม้ไปถวายท่านด้วยความรักความเคารพศรัทธาท่านครูบาศรีวิชัยเอ่ยกับเขาขึ้นว่า เจริญพรโยมส่างอุ่นเปิงพระวิหารหลวงสร้างเสร็จแล้วนะสิ้นเงินไปทั้งหมด 20,000 รูปี วิหารหลวงหลังนี้สำเร็จด้วยพลังบุญแห่งเทพพยดาทั้งหลายที่มาช่วยกันก่อสร้างคนละไม้คนละมือเพียงปีเดียวก็แล้วเสร็จเป็นที่น่าอัศจรรย์ โยมส่างอุ่นเปิงโยมรู้ไหมโยมเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนเทพพยดาทั้งหลายเหล่านั้น ขอให้โยมจงภูมิใจในบุญใหญ่ของโยมเถิดโยมส่างอุ่นเปิง นายฮ้อยหนุ่มแห่งเมืองแม่ฮ่องสอนแดนไพรได้ยินท่านครูบาศรีวิชัยกล่าวดังนั้นแล้วก็บังเกิดความรู้สึกปลื้มปิติอย่างเหลือล้น เขาประนมมือมั่นระหว่างอกก้มลงกราบ กราบ กราบ ด้วยความซาบซึ้งใจ สุด พรรณนา